โอ้ ละเนาะ มาเป็นไฟยิ่งกว่านะ อ่า
โอ้ยอ่อนซ่อนดี
แก้มไว้แก้มปินวินแก้มน้องปินวิน แก้มสาวมาลำนี่ก็เป็นสีปินวิน สาวเปียกกี่เอ้ยเพิ่นว่าขั้นเอาผัวขี่ฟินนี่มันเห็นมันตอง ผัวขี่เราเนี่ยมันเบาเสียงดังผัวขี่ซ่านี่มันซามันซัว เพิ่นว่าขั้นเอาผัวตำรวจนี่ไปหาตรวจงานดู เอาผัวคู่ขี่ขันจ๋าขันจ้า ขันเอาผัวพ่อข่าคิดเงินนำไร เอาผัวพ่อให้เจ้าสีดำคือกา ขันเอาผัวพ่อหน้าน้องสิคือข้อยตู้
นี่
ย่ามแดดบ่ได้หนย่ามฝนบ่ได้อยู่ไปแขนโอ้ห้องห้ำละมาเอาผัวหมอลำคืออายนี่ตี้สิผ้าสุขสมบูรณ์โกฟี่ตีดาก บ่ได้ทุกข์ได้ยากลำบากกากกำทั้งปากทองก่อนลำทั้งเอวโกโอยขึ้นนำอยู่บัม มือ บัมมือ
เอ้ยเต้ยเอ้
ยาวบ่นี่
ย
เอาจนจานขึ้นอาจารย์
เอาหย่อนยนได้จัด
อันโยนได้จ้ะ
เออนี่ละมากมากอ่ะ
จ้อนจ้องจังหวะขึ้นอีกจังน้อยน้อยจ้อนจังหวะขึ้น
เงื่อนกันเงื่อนโพดวะ
แม่นวานเดือน้อยแม่นวานเดือน้อยคันนี้ละเจ้าเขาว่าหมอลำนี่ละเจ้าเขาว่าหมอลำบ่แม่นหมอมานำหากินต้มไก่หน่อยบ่ใหญ่ตำบ่หรือสุกกะเบิงเอาตีลุงผมมาออดแล้วบอนได้เปลวหรือบอนได้แย่งกะพากันมาแย่งเบิงเอาให้คักงาไผ่บ่มักเปิดนายรับก่อนไผ่บ่มักเปิดนายรับก่อนสิพากันเมื่อนอนผมก็บ่ห้ามไผหิวน้ำหิวเหล้าหิวอยากกะพากันไปหากินหลูดให้ยิ้มมาไผอยากซิมกันดอกไปซึ่งไผอยากซิมกันดอกไปซึ่งกะเฮ็ดให้มันถึงใจหลุดเด้อหมู่ไผอยากดูฟังเรื่องฟังเถาไผอยากดูฟังเรื่องฟังเถาก็ให้นั่งฟังเอาเป็นบทเป็นบาทไผสิฟาดกันลงเวทีก็สิเห็นดอกตีดึกมาจากหนอยเขาสิปล่อยออกมาแนวใดเขาสิปล่อยออกมาแนวใดก็บ่คือตกใจดอกทางผู้ขาสมหัวใจอยากให้เห็นคือบามาผุนละแม้สิเอาหมากตามแย่ตามแย่นี่ท่าไต่ทองย้อนนามันเองมันนอนละเก่าอยู่เบิดคืนเขาตัวยืนตัวเป็นคนหลับก็เอาตีแล้วครับคุณสอบแนวใดเรื่องสินไส้บริกาลาเกตหรือสิเอาความเว ความเวทกับนางมัดชีกระถามมาติสนนางสัมมาหรือสีฟาดในศีลในธรรมมาขันเอาปากล้ำสู่เบิดทุกทายาคิดว่าตู่ผมสีข้ามอย่าคิดว่าละตู่ผมสีข้าสิตูนหันนี้ป่าแม่ขันบ่แจ้งหรือให้แข้งทั้งวาดทั้งจินข่อยนั่นดีก็อยากให้มันดินละกีได้คือนกสิจับขาถูกสุกไตไข่บึงเอาไอ้ข้างจนเย็นสวยๆหรือให้อวยแข้งวาดจังหวาหรือให้อวยแข้งบาดจังหวาดึกดึกมาผู้ลำตูลุกตุงตุงลุกตุงลุกตูลุกตุงลุกตุงคงเก็บหอยเก็บปูติงเล็กเต็งเล็งตีเล็งติงละขันว่าเจ้าเก่งขันว่าเจ้าเก่งมามัดหมอยติดกันละข่อยดึงเจ้าดันกับมอยไผ่กะสิเก่งติงเล็งเต็งเล็งติงเล็งติงแม่ยิ่งเก่งมันสิเก่งทางใดเก่งทางในบ่หรือเก่งทางนอกหรือเก่งแต่บอกแต่โมแต่คุยบาดทัจับของตุยนี่คือมิตรซีรีเบากับพี่ให้มีค่ามีขาเบากับพี่ให้มีค่ามีขาผมนี่น่าเป็นคนสุภาพผู้ใดเบาหยาบบักปอบบักผีหน่อยกระจับกินบีสีพร้อมแค่หนึ่ง เอายาววันนี้
เอาจวดจาดคืออาจารย์
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนชี้ว่าเอาขี้นี่ละขี้ซี่นี่ละยาวไปเลยบัดนี้อาจารย์
ยาวไปเลยอาจารย์
ยาวหลักจ้อนจังหวะขึ้นอีกเร็วๆเนี่ยเนอะ
ยาวแบบเอาฮันนี่ เออซี่ละ
เออ
เอาหาหมองมวนกันพี่น้อง
เอาบานนี้บานนี้ก็เป็นหมอลำไฟไส้กับหมอลำไฟยิ่งออกบาดฟ้อนเกี่ยวกันพี่น้องค่ะ กับหมอลำซื้อยาก่อยไอ้ไอ้พอลูกเจ้าซื้อยาก่อยซื้ออีหลีนะ
โอ้ย
บ่อยค่อยไงบ่อยค่อยไง
อยู่น้ำกัน
หมอลำปล่อยข้อใหญ่ประทะหมอลำไฟยิ่ง บิ๊กกี้ผีมาอยาก โอสีหน้านวล
สีนานวล
อันที่พี่น้องเห็นป้อนอยู่นี่คือการออกบ้านนกกระจอกเทศสกินเงีย
เมื่อการฟ้อนเกี่ยวกันจะเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละไฟนะคะ
เอาแล้วก็เกี่ยวไปเกี่ยวมาแต่ไม่ที่ไม่เกี่ยวใกล้ๆข่อยไหม
เบื้องจากหนึ่งหมอลำไฟยิ่งเป็นตาสวบข้อหมอลำไฟซ้ายเหลือเกินกับพี่น้อง หมอลำไฟซ้ายฟ้อนเกี่ยวหมอลำไฟยิ่งหมอลำไฟยิ่งอ่อนหวานนุ่ยนาดตามเอกลักษณ์ของความเป็นกุลสตรีกับพี่น้องค่ะ
สู่เขาบิ๊กกี้สู่เขา
เอาเด้อผู้นี้ลำพอดึกเข้ามารอแม่นซ้ำนี่ลำนี่ได้ยินยากได้ยินอื่นเห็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 นดละเห็นเห็นกองเห็นกองเห็นกองแผ่นเป่าลำสาบข้าจับมาโรแม่นเป็นก่อนจะ เป่าลูกลายหน่อยดื้อเข้ามาดื้อเอาลายซอยลายซอยน้ำนิทานน้อเม่นเขาใส่เขาใส่คันเดโนนวลเอ้ยหมอลำบอยดื้อกะจินได้ จินได้ จินได้มาลำเจ้าใส่แค่ทุกเกตแค่ละเขาสาลายปีทุกเกตแค่เขาสาลายปีว่าผมลำดิกะจังมีคนจังนางเอ้ยล่ะหันมาปีก่อนปีก่อนละปีก่อนปีก่อนบัดนั่นเด้อข้านั่นเด้อนั่นเด้อขันหมอลำก่อนละเด้อละแม่นจังอายจังอายใจเจ้าบ่สน เอาเตยลงปะนี่ เอาเตยให้ได้จำไหม
เอาไว้ล็อกเตยสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
แด แด แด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 
เด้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 
เตยลงหลักกันสิได้เมียดิน้อง
จ้า
บัดนี้หมอลำไฟยิ่งกระเตยน้ำเด้อ
โอ้ยปัน
เป้าแท้ดอก
หมอลำไฟยิ่งกระเตยจะก่อนหนึ่งนะมันจะคือ
ลาสาวคำนางลาสาวคำนางเวลาพี่เอ้ยนวลน้องดวนน้องดวนน้องนั้นน้องบึงตะลำทั้งสั้นนี่จะหันลงมานำเจ้าทั้งลองบึงตะลำลองแล้วมาเตยเขาใส่แขนเล่นแต่พวกเล่นแต่เล่นแต่ เล่นแต่เล่นแต่เล่นแต่นี่ลำอูนี่ลานอลากากะยาบลำแคนแอนเมื่อขถึงก่อนขันจับตอนลำเตยจับตอนในจากแม่นลำเตยมีมาในจุทุกทานั้นเข้ามาเตยพามาด่าเขาแม่นใช้กันเอาเดือนเคียงดาวเอาเดือนเคียงดาวที่แสงเบาส่องให้ฟ้าสงสารนั้นนายเถอะนะแม่ดวงจันทร์วันเป็นโดดวงจันทร์และเห็นอาคนูหาใจก็ตายน้อยตำโตกตำต้อยก็ตายน้อยขออีจันก็ตายน้อยขออีจันขันไม่ให้กานั้นไม่บ่นาไม่นาน้ำบ่งฝนตกลงนี่บ่น้ำบ่เกณฑ์บอกเกณฑ์ได้บอกเกณฑ์บอกเกณฑ์ท่านไม่เป็นบ่ลำได้แต่ห่างบ่ลาสร้างแม่นบ่ถึงโอ้ยนั่นลันนาคนไทยนี่นา ลันนาดุดวนนาหักกันนาละสัญญากันไว้อย่าป่าอย่าไล่เจ้ากันเด้ออย่าป่าอย่าไล่เจ้ากันเด้อ ไอ้ฝ่ายยิ่งเตยล่ะกันลงรถบัด
ดวงดอกไม้นี่นะ ดวงดอกไม้นี่นะดวงมาลาน้องนี่เอ้ยอย่าเมื่อลมพัดเชยนะมันช่างหอมในสวงว่าเลี้ยวดินเอาดวงพวงมาลามาแซมเก่าลูกพระทันตุ่มเต้าเรานี่จะเป็นละของไก่เรานี่จะเป็นละของไข่นั่นแน่กับพี่ชายเอ้ยหางตาโค้งบ ลงจิว
นางข้างห้องน้ำมันกระแก่กินแก่แก่ตาให้ปัดแห่งซอยลบบอลนั้น
เอาว่าไปดัง
โอ้ยยังขึ้นไปนั่งสั้น
ลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นอย่าง
กูว่ามึงจำก่อนล่ำมาได้นี่
ว่าไปยัง <laughs>
แม่นวะ อีผีเลี่ยเลียด
หวานไม่บ่ดังบ่ได้แต่มันจำก่อนล้ำบ่ได้ตัวนี้
ตกใจเบิด
เอาลง
ล่ำไปล่ำมาหลงหมอลำไฟไส้รอโผดแม
อ้า
่
วก็ว่ามันก่อนล่ำค่าข้อที่สะดอก
บ่อยเอ้ยก่อนล้ำค่าข้อกับมีติบัดนี้
หางตาตกแล้วมัน <laughs> แต่ว่าพากันล่ำจังใด
อันอันนี้มาล้ำก่อน
มาล่ำก่อน
จะน้อยสิมีนางเอกมาล้ำเพิ่นจากเมือง
จ้า
ล่ำเพิ่น
เกินลอยออกมาอีกเด้
นี่
เอายังมีอีกอยู่ติ
มี
เอา
สิหลายแต่
เออให้เราไปซะบัดนี้เราอยากเมื่อ
เมีย เมียบ้านนอนไป
เอา
เอาขึ้น
ขันญาติป่าเสียเมีย
เว้า
ฮะ
เรา
เว้าเป็นตาบ่ได้มาอีกแต่ให้เราไปซะพัน
เราเราไม่แต่อยากเมียปั่นมาเฮี้ยนอยู่กวางอยู่ไก่กระรอกกระเดีย
เออ
เราบ่ได้อยู่ซ้ำนี่ได้อาย
เป้า
ว่าเราต้องเราต้องกลับขึ้นเมื่อไปเอาเมียเราจะออกจากซองฟีดเด้
เอาแน่
เพราะเราเอาเมียเสียซองฟีดไว้
จะไหนจะเอาเมียไปได้สองฟีต
มันเฮียนมันหลังหน่อยบ่มีบรรยูก็จับยัดไปหั่นละ
เอา
เอาเอาเอาไว้ซับนี่เนาะโอกาสหน้าฟ้าไม่คือสิบ่มีโอกาสหน้าดอกเพราะว่าสุดท้ายเลยได้ไล่นี่
เอา
เอาไล่
โอกัน
คันบ่แม่นปีหน้าคันบ่แม่นปีหน้า
แนวอื่น ไล่ไล่เอ็นบายทรงทายอยู่กับสิมีไล่
บอบ
ครับสงท้าย
แนวอื่นคือเก่า
บอดนกกันยังว่าอยู่เด็กคันเจ้าสิไปน้ำแล้วก็เอาสี่หมื่น
บ่
เออ
เจ้าต้องเสียให้แล้วน่ะสี่หมื่นที่เจ้าต้องไปน้ำหมูข่อยไหม
อ่ะ
จังว่าว่าจังได๋ดอกผมเป็นตาได้
แมนอยู่ที่จ้า
เอาบัดนี้ขอบคุณพี่น้องทั้งไลฟ์สด ขอบคุณพี่น้องที่อยู่ทั้งบ้านขอบคุณพี่น้องที่อยู่หน้าเวทีครับผมหมอลำบอยเอาไว้ซ้ำนี่สักก่อนครับผม
ครับ
พุ่นละคันแม่นเพิ่นเอิ้นขึ้นเวทีใหญ่ก็คิดว่าสิได้ขึ้นอยู่เนาะคันแม่นเพิ่นเอิ้นเนาะคัน
จ้
จ้า
คันแม่นเพิ่นบ่
า
แต่ว่าเสียให้เพิ่นสี่หมื่น
เอิ้นก็ คันเพิ่นบ่เอิ้นเขาก็นั่งเบิ่งทั้งหน้าเวทีน่ะ
วันที่สิบสอง
ครับเวทีสอง
คือว่าเจ้าติดงาน
ติดงานล่ำบ่เลยบ่ได้ไป
ติดงานล่ำแต่ว่าเพื่อสีแจ้งเจ้าสี่หมื่นเจ้าสิไปบ่บัน
ก็ขืนงานล่ำมาพี่ตัว เอาที่แรกว่าสิไล่วันที่เจ็ดเนาะ
เออ
เออ
เปลี่ยนไปสิบสองก็บ่ได้มาตัวเนาะ เอาให้คอยล่าพี่น้องสักคนล่าหลายเที่ยวหรอกครับผม
จ้าจ้าจ้า
เอาล่าซะ
ขอบคุณครับ
สวดสวด